วันนี้ผมจะมารีวิวจอ Feelworld Master LUT หก ที่ให้ความสว่างจอถึง สองพันหกร้อย nit มันจ้าซะเหลือเกิน จะเป็นยังไงไปรับชมกันครับ
ยิ้มหน่อยเร็วต้นไม้ เยี่ยม การมีจอมันดีอย่างนี้นี่เองครับ
กราบสวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจอกับปีเตอร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้งานครับจอ Feelworld Master LUT หก ครับ บางทีก็อาจจะมีเพื่อนๆที่ยังใช้จอไม่เป็นนะครับ ไม่รู้ว่าเฮ้ยเราซื้อจอไปมันทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนการใช้งานนะครับ แบบคร่าวๆนะครับ แล้วผมจะเอาจอตัวนี้ครับไปใช้งานจริงที่กลางแดดเลยครับ เพราะว่าตัวนี้เขามีความสว่างจอถึง สองพันหกร้อย nit ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะสว่างขนาดไหน เพราะว่าบางทีนะครับเราไปถ่ายงานกลางแจ้งครับ โอ้ยจอจอจอทำไมมันมืดขนาดนี้ ปรับก็สุดแล้วก็คือต้องหาอะไรมากั้นกั้นครอบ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 แต่อันนี้เขาบอกว่าเขาสว่างมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่ามันจะสว่างจริงหรือเปล่า ปกตินะครับคนซื้อจอไปเขาก็ไปติดกับ gimbal เพราะเวลาเราถ่ายมุมต่างๆครับตอนนี้เราสามารถเราสามารถปรับหมุนจอ flip จอได้ครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีจอครับกล้องบางกล้องมัน flip จอได้ไม่มากนะครับ อย่างเช่นนี้มันก็ได้แค่นี้ เราหมุนอะไรไม่ได้เลย แต่นี้เราสามารถ control ได้เลยครับ ว่าเราจะหมุนไปทางไหน ข้อดีของมันก็คือมันสามารถควบคุมทิศทางของจอได้นะครับ หรือบางคนก็เอาไปติด hot shoe แบบนี้ หรือเอาไปตั้งไว้ติดกับขาตั้งกล้องแล้วก็มอนิเตอร์ภาพได้นะครับอันดับแรกเลย มีจอครับต้องมีอะไร มีจอก็ต้องมีแบตอ่ามีแบต ตัวนี้ใช้แบตอะไรได้บ้างล่ะครับ ตัวนี้ใช้แบต เอฟ ห้าห้าศูนย์ อย่างตัวนี้ก็ได้ เพราะว่ามันเล็กดีผมว่ามันไม่เทอะทะครับ หรือจะใช้กับ เอฟ เก้าเจ็ดศูนย์ ก็ได้นะครับ แต่มันจะใหญ่หน่อย แต่ผมว่าตัวนี้พกพาสะดวก ติดปุ๊บ มันไม่หนักนะ ติดเข้าไปแล้ว ติดเข้าไปแล้วยังไงต่อครับ ก็เสียบไปที่ Hot Shoe เสียบไปแล้วก็ต้องมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ ที่เราต่อจากจอ แล้วเราก็ต้องมาดูว่าสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ของกล้องที่เราใช้อยู่ครับ เป็นขนาดไหนครับ อย่างตัวนี้ก็เป็นไมโครนี่ครับ เสียบไปที่ เอช ดี เอ็ม ไอ in นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ out เอาไว้ทำไมครับ เอาไว้ต่อออกจอใหญ่ไว้มอนิเตอร์หลาย ๆ จอนะครับ ตอนนี้ก็เสียบไปเลยปั๊บปั๊บ potato ไม่ใช่ เสียบไปแล้วทำยังไง เปิดเครื่องสิครับ จะบอกก่อนครับว่าเนี่ยครับเพื่อนๆดูครับเห็นไหม ตัวนี้เขาสามารถใส่ช่อง เอส ดี card ได้เนี่ยครับเอาไว้ใส่พวก Creative แอป ที่เราทำมาครับ ตัวนี้ครับ ดี ซี out ดี ซี in ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับมีช่องเสียบหูฟังไว้มอนิเตอร์เสียงด้วยนะครับ ตัวรุ่นนี้ครับเขาจะไม่มีตัวเสียบ Type C ให้ เอาละครับ ในเมื่อเราเสียบเสร็จแล้วต่อไปเราก็ทำอะไรครับ เปิดเครื่องสิครับ รออะไร เอ๊ะ เอ๊ะ รออะไร เอ๊ะ เอ๊ะ รออะไร นี่นะครับ เปิดเครื่องนะครับ กดตรงนี้ค้างครับ โอเค อ่าตอนนี้เราก็ได้ทำการนะครับ เปิดเครื่องมาที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็มีสถานะแบตอยู่ ตอนนี้แบตเราเหลือ สองขีดแล้ว เรามาพูดกันถึงเรื่องฟังก์ชันการใช้งานหน่อยครับ คือตรงนี้หน้าจอมันยังโล้นๆอยู่เลยเนาะ เรากด double click ไปเลย double click ไปที่หน้าจอครับ เพราะตอนนี้จอเขาสัมผัสได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่กันแบบไวๆเลยครับ ตัวนี้ Focus Assist Focus Assist ก็คือถ้าเราปิดเวลาเราหมุน Manual Focus หรืออะไรเงี้ยครับ ถ้ามันเบลอครับไอ้ตรงจุดโฟกัสมันจะหายไป แต่ถ้ามันโฟกัสมันจะมีแดงๆตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหม เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะ ว่าเราอยากได้สีอะไรเปลี่ยนสีได้ เป็นเขียวก็ได้แล้วแต่คนชอบครับว่าชอบประมาณไหน ส่วน zebra ครับเขาจะถ้าเราเปิดครับ ผมจะทำให้มัน over นะ เนี่ย เห็นไหมเพื่อน เราจะทำให้เรารู้ว่าสีนี้มัน over ครับ เราก็ drop แสงลง แล้วแต่คนครับ บางคนก็ปิด บางคนก็เปิดไว้ ตัวนี้ครับมันก็คือเวลาเราจะตั้งค่าสีอะไรแล้วก็มาปรับได้ มีเทา red green blue ผมปิดไปก่อน เราสามารถเปิด grid ได้ เวลาคนถ่ายก็ต้องการ grid อะครับ เส้นนำสายตาจุดตัดเก้าช่องอะครับ ต้องเปิดไว้อะครับ เอาเปลี่ยนสีได้นะ แล้วแต่คนชอบอีกทีหนึ่งแต่ผมปิดไว้ก่อน ตัวนี้ครับมันเป็นการ safety zone ไว้เวลาเราสมมติเราจะถ่าย crop ไปที่ขนาดเท่าไหร่ ตัวนี้เขาจะมีเส้นบอก เราจะได้แบบวางเฟรมถูกครับ แล้วก็อันนี้ครับ center ก็คือจุดกลางครับ เวลาเรามองจอแล้วแบบ เอ้ย ฉันต้องการจุดกลางอ่ะ ต้องเปิดส่วนอันนี้ครับ ก็เหมือนกับ safety marker ครับ แต่เวลาเรา crop ครับ ตรงขอบภาพตรงนี้เขาจะมืด ช่วยให้เรามองเฟรมได้ง่ายขึ้นเข้าไปอีก ตัวนี้ก็เปลี่ยนสี โอเค ไม่มีอะไร ตัวนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องหน้าจอนะครับ ซูมอะไรอย่างเงี้ย ต่อมาครับผมตั้งค่ากล้องอะครับของ Sony เอ เจ็ดสาม ครับ เป็น พี พี สิบ แล้วก็เป็น เอช แอล จี สาม นะครับ พอเราตั้งค่าแล้วครับ เป็น เอช แอล จี สาม ตอนนี้สีมันตุ่นอยู่ เราก็ไม่รู้แล้วว่าเวลาสีจริงออกมามันจะเป็นแบบไหน เรามาเปิดตรงนี้ได้ครับ ผมเปิดเป็น เอช แอล จี สาม เอช แอล จี สองพันยี่สิบ ก็มาใส่แบบ Primary แอล ยู ที ครับ ให้มันเป็นสีจริงก่อน ก็จะมี เอช แอล จี เจ็ดศูนย์เก้า ก็มี พี สาม ตรงนี้ครับก็คือ แอล ยู ที ที่เรา Import ก็คือเวลาเราทำ Creative แอล ยู ที แล้วอ่ะเราสมมุติบางทีเราอยากให้ลูกค้าดูไฟล์จริงๆเลยว่าเออฉันจะเอาไปทำสีอย่างเงี้ยมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะเราก็เอา แอล ยู ที นะครับใส่ที่ เอส ดี card นะครับส่วนการตั้งค่าหน้าจอเราสามารถปรับความสว่างตอนนี้เราปรับสุดเลยเพราะว่าเราอยากเห็นความที่มันสว่างครับสว่างจริงครับอันนี้ยอมรับเลยบอกตรงว่าสว่างมากๆจอนะครับเขาสามารถเปิด wave หรือ histogram ต่างๆหรือ อาร์ จี บี อะไรต่างๆครับตรงนี้ได้เลยหรือเราจะดู audio จากตรงหน้าจอได้เลยนี่ก็จะเป็นแบบนี้อ่าอ่าบางคนต้องใช้นะครับก็ต้องเปิดไว้ อาร์ จี บี เราผมลองเปิดหมดนะจะออกมาเป็นแบบนี้เลยโอเคครับเพื่อนๆหลักการใช้จอครับก็จะมีประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะออกไปใช้งานจริงเลยครับแบบว่ากลางแดดหรือว่ากลางที่แจ้งหรือที่โล่งเลยครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลย
เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่บนดาดฟ้าที่แดดเปรี้ยงๆแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้ผมจะมา test ให้เพื่อนๆดูตาผมดิ เพราะว่าผมจะเอาจอเนี่ยครับมาเปิดให้เพื่อนๆเห็นกันเลยว่ามันสว่างจริงเหรอ หรือว่าเขาแค่โมเล่น เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เวลาเที่ยงนะครับ แดดเปรี้ยงมากเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอรีบก่อนครับว่าเดี๋ยว ยู วี จะเผาไหม้ตัวผม ตอนนี้ผมปรับอยู่ที่ ห้าสิบ เอง แล้วเราลองมาปรับหน้าจอเพิ่มนะครับ นี่ขนาด ห้าสิบ นะครับ ยังเห็นแล้วปรับไปเลย หนึ่งร้อย ว้า เพื่อนๆดูดิครับ โอเคเชื่อแล้วว่าสว่างจริงครับ
เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อดีของการมีจออันนี้ดีกว่าครับเอ่อจากการใช้งานส่วนตัวนะครับ อันนี้ข้อแรกเลยครับ หน้าจอครับ หก นิ้วก็คือกว้างแล้วก็ดูง่ายครับทำให้เวลาเราทำงานวิดีโอครับ ความผิดพลาดจะน้อยลงครับ เพราะว่าเรามีจอที่ใหญ่ขึ้นครับทำให้เราทำงานได้ smooth ขึ้นนะครับ ต่อมาครับที่ผมชอบก็คือจอสัมผัสครับใช้งานง่ายมากครับ จอสัมผัสเนี่ย ต่อมาที่ชอบเลยครับ เพราะว่าผมเป็นสาวก เอช แอล จี ครับ สองศูนย์สองศูนย์ เขามี Primary L U T เขามี LUT ใส่เข้าไปให้เลยครับ ผมว่านะครับ ใครที่ทำงานวิดีโอแล้วกำลังหาจอดีๆ หรือว่ากำลังหาดูจออยู่ครับ ผมว่าตัวนี้นะครับ Feelworld Master LUT หก ครับ ผมว่าตอบโจทย์เลยครับ แล้วก็สุดท้ายเลยครับ เมื่อกี้ที่ได้ไปลองใช้มาคือจอเขาสว่างจริงครับ เขาสว่างถึง สองพันหกร้อย nit เลยครับ บางทีเราทำงานกลางแจ้งเนาะ ไม่ใช่บางทีอะเกือบทุกงานเลยกลางแจ้งอะครับ บางทีเราก็ไม่อยากเอาอะไรมาครอบอะครับ ก็คือตัวนี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์เลยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงราคากันดีกว่า ตัวนี้ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากสั่งซื้อนะครับ ก็นี่เลยครับ ไลน์ แอดเทพแก็ตเจ็ตเลยครับ สแกนเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลย เดี๋ยวจะมีพนักงานน่ารักน่ารักคอยดูแลตอบลูกค้าอยู่นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าผมจะมารีวิวหรือว่ามาสอนใช้งานอะไรนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้พีเตอร์แล้วก็ชาวเทปแกดเจ็ตกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ